สวัสดีจ้าทุกคน ฮัลโหล สวัสดีจ้า มาเจอกับ Kenny อีกแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยจ้า ทักทายกันในเมนูอาหารเย็นเนาะจ้าทุกคน เมนูอาอาหารเย็นเนาะสำหรับอ่าอ่าวันหยุดพรุ่งนี้เนาะจ้ะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ Kenny ก็เลยทำอาหารเย็นนิดนึงเนาะจ้ะเมนูอะไรมาดูกันนิดนึงเนาะจ้ะเดี๋ยวจะอ่าว่าไม่ <laughs> เดี๋ยวจะว่าไม่แนะนำเมนูเนาะทุกคนเมนูง่ายๆจ้ะทุกคนปลาทอดนะจ๊ะเป็นปลาคอสเนาะปลาปลาคอดเนาะจ้ะทุกคนเออนำมาทอดเนาะจ้ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกินกับอ่าอ่าผักขมเนาะจ้ะผักโขมเนาะเออ spinach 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 เนาะจะทุกคนเออก็คือใส่เจก็คือเขาจะใส่ชีสใส่ชีสลงไปเนาะจ้ะทุกคนอร่อยมากเลยนะรับรองรับรองรองแล้วก็มีสลัดนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยขนมปังบาเกตเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเด้อจ้าว่าพอเมนูนี้จะเป็นยังไงอ่า Kenny ขอ <coughs> ชิมผักขมก่อนนะจ๊ะนิดนึงเนาะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวลองชิมอืมทุกคนอร่อยมากผักขมอบชีสอืมอร่อยจริงๆผักขมอบชีสเนาะทุกคนอืมเดี๋ยวนะกินขอลองชิมปลานิดนึงเนื้อปลาเขาค่อนข้างจะนั่นนิดนึงเนาะทุกคนอืมอร่อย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  <laughs> เดี๋ยว Kenny ก็ขอตัวกินอาหารเย็นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอ่าคลิปหน้าเนาะจ้ะเดี๋ยววันนี้วันนี้สวัสดีจ้า